สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
หลักฐานชัดเจน เปิดรายงานสลายม็อบหน้าโรงพยาบาลตำรวจ ยิงจากฝั่งคฝ.เข้าข่ายพยายามฆ่า จะแก้ตัวอย่างไรกมธ.พัฒนาการเมือง เปิดรายงานปมสลายม็อบหน้าโรงพยาบาลตำรวจ ระบุหลักฐานชัด ยิงจากฝั่งคฝ.จวกเข้าข่ายพยายามฆ่า ที่รัฐสภา คณะกรรมาธิการ กมธ.การพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายณัฐชาบุญไชยอินสวัสดิ์ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคก้าวไกล เป็นประธาน แถลงเปิดรายงานคณะทำงานแสวงหาข้อเท็จจริง กรณีเหตุความรุนแรง ระหว่างการชุมนุมทางการเมือง เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ซึ่งมีผู้ชุมนุมถูกกระสุนได้รับบาดเจ็บ 3 ราย บริเวณหน้าโรงพยาบาลตำรวจ โดยพันตำรวจตรีชวลิต เลาหอุดมพันธ์ สส.บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ในฐานะคณะทำงานของกมธ.กล่าวว่าความรุนแรงเกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลตำรวจ มีผู้ชุมนุม 3 ราย ได้รับบาดเจ็บจากการใช้อาวุธของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน คฝ.โดย1ใน3บาดเจ็บสาหัส คล้ายถูกกระสุนปืน ไม่ทราบชนิด เจาะเข้าไปที่หน้าอกฝังเข้าไปในร่างกาย คณะทำงานได้ตรวจสอบหลักฐานจากภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่งของสื่อมวลชนขณะเกิดเหตุ 8 ราย ที่เผยแพร่ภาพบนช่องทางออนไลน์ ส่วนใหญ่เป็นภาพไลฟ์สดที่บันทึกในแพลตฟอร์ม Facebook ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขหลักฐานได้ จึงมีน้ำหนักที่โต้แย้งได้ยาก ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีคฝ.ยกปืนประจำกายขึ้นเล็งและลั่นไกใส่ผู้ชุมนุม ซึ่งก็คือผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส เกิดแสงประกายไฟจากปากกระบอก พร้อมมีเสียงระเบิดดังและควัน และไม่พบว่ามีเสียงระเบิดจากฝั่งผู้ชุมนุมก่อนที่มีประกายแสงจากปืนกระบอกนี้ข้อมูลนี้จึงขัดแย้งกับข้อกล่าวหาของพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอก โฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่กล่าวหาว่าผู้ชุมนุมขว้างระเบิดและข้าวของใส่เจ้าหน้าที่ในระยะประชิด ซึ่งหลังจากคฝ.ยิงปืนใส่ฝูงชนแล้ว ผู้ชุมนุมได้กระจายออกด้วยความตกใจ ระหว่างนั้นคฝ.คนอื่นที่อยู่ใกล้เคียงยังใช้อาวุธปืนควบคุมฝูงชนยิงใส่ผู้ชุมนุมอีก 6 นัด สันนิษฐานว่าแผลของผู้บาดเจ็บรายที่ 2 และ 3 เกิดจากการยิงชุดนี้ และมีข้อสังเกตว่าแสงประกายไฟและกลุ่มควันจากปืน 6 นัดหลังมีน้อยกว่านัดแรกอย่างเห็นได้ชัด พันตำรวจตรีชวลิตกล่าวต่อว่าผู้บาดเจ็บสาหัสเชื่อได้ว่าถูกยิงด้วยอาวุธปืนของคฝ.ในระยะใกล้มากเป็นกระสุนไม่ทราบชนิดทำให้เกิดแสงเสียงและควันซึ่งการที่กระสุนเจาะทะลุออกได้บ่งชี้ว่าเจ้าหน้าที่ใช้อาวุธที่มีพลานุภาพที่สามารถทำให้เป้าหมายเสียชีวิตได้อีกทั้งยังเห็นได้ชัดว่าการกระทำของคฝ.เกินกว่าเหตุโดยใช้อาวุธปืนยิงใส่ผู้ชุมนุมที่สงบปราศจากอาวุธและจนถึงปัจจุบันเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เคยแสดงหลักฐานจากแพทย์ที่ทำการผ่าตัดผู้บาดเจ็บสาหัสรายนี้เลยว่ากระสุนที่พบในตัวคือกระสุนชนิดใดทั้งที่ได้รับรายงานทางการแพทย์และเก็บหัวกระสุนไปแล้วต่อให้เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเป็นการยิงกระสุนยางแต่ผู้ที่ได้รับการอบรมฝึกฝนมาอย่างดีย่อมรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ยิงใส่ประชาชนที่มาชุมนุมอย่างสงบสันติปราศจากอาวุธและไม่มีสิทธิ์ยิงใส่ลำตัวผู้ชุมนุมในระยะกระชั้นชิดเช่นนี้เพราะจะสามารถทำให้เสียชีวิตบาดเจ็บหนักหรือพิการได้ข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่ข้อมูลลึกลับชั้นสูงแต่เป็นความรู้ที่ประชาชนก็รับรู้ได้ทั่วไปการกระทำเช่นนี้จึงน่าจะเข้าข่ายการกระทำพยายามฆ่า ด้านนางสาวสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สส.นครปฐม พรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกกมธ.กล่าวว่ารัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สตช.ต้องชี้แจงต่อสาธารณะว่า 1. ปืนที่คฝ.ยิงใส่ผู้ชุมนุมจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นปืนยิงกระสุนยางหรือไม่ปืนของเจ้าหน้าที่ทุกคนมีมาตรฐานเดียวกันหรือไม่และต้องเปิดเผยรายงานทางการแพทย์ที่ระบุชนิดของกระสุนปืนและความรุนแรงของบาดแผลอย่างละเอียด 2. การกระทำเกินกว่าเหตุของคฝ.อาจเกิดจากเจ้าหน้าที่ขาดความรู้ความเข้าใจที่ดีพอในการใช้อาวุธหรือขาดความเคารพในสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่สามารถชุมนุมอย่างสงบสันติได้หรือเชื่อว่าตนจะลอยนวลพ้นผิดเพราะกระทำตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งกดปราบการชุมนุมของประชาชนโดยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆดังนั้นรัฐบาลและสตช.ควรจัดให้มีการอบรมเพื่อปรับทัศนคติโดยขอรับความช่วยเหลือจากนักวิชาการหรือนักกฎหมายที่มีความเชี่ยวชาญในประเด็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน 3. ตั้งคณะกรรมการอิสระที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนกรณีที่เกิดขึ้นเพื่อหาสาเหตุการกระทำเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่ตำรวจและป้องกันเหตุลักษณะเดียวกันที่อาจเกิดได้อีกในอนาคตอันใกล้ 4. ต้องเร่งดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ที่กระทำเกินกว่าเหตุในเหตุการณ์นี้รวมถึงผู้บังคับบัญชาที่ปล่อยปละให้มีการกระทำความผิดเช่นนี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ